ปล่อยตะภาพ
อ่ะ เล่าเลย
ปล่อยตะภาพน้ำ เขาจับมาได้ซื้อเขามาปล่อยไปไปเรื่อยๆเด้ออยู่นี่เด้อ ออกไม่ได้ดอกออกจากสวนนี่ไม่ได้ดอก ให้อยู่นี่เด้อหากินอยู่นี่เด้อปลาหลายอยู่ดอก
มันกินปลาป่ะตา
กินปลาได้
ได้
ควัดเลยเห็นไหมเนี่ย
เออ
นี่
เออมันอยู่แบบนั้นเนาะ
เบาอยู่ได้ เออ
อืม
ดูขี้ตมดูขี้ไส้
อันนี้สิบกัดมันบ่ละหมูน่ะ
ว้ายสิไปกัดมันได้
หมูน่ะใด
เออกัดหมูมันจะกัดหมูดิ
แม่นบ่
อืม
โอ้มันมุดอยู่แบบนั้นเนาะ
อืมมันมุดไปไหนได้
อ่ะไป
อยู่นี่แหละออกมาได้ดอกคาตะไคร้ พอได้ไว้ได้เบิ้ง เลี้ยงหลายปีกันใหญ่เลย อาหารหลายอยู่ดอก
พอก็ยังว่าเขาเจ้าเฮ็ดดีเจ้าเจ้าคือกินให้ได้เด้อผู้ดังมาน่ะเอ้ย ปอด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 ขึ้นมาน่ะ
อืม
เอออ่ะ ปลดปล่อยชีวิตไปชีวิตหนึ่งละ
นะ